สวัสดีค่ะ มาพบกับติ้กชวนชิมพาทำกันนะคะ วันนี้ติ๊กก็มาพาพี่ๆเพื่อนๆแซ่บๆนัวๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ติ๊กก็จะมี ยำปูม้าทะเลนะคะ ทะเลเดือดนะคะ อันนี้ยำใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ โอ้ดูสีนะคะ ยำก็จะมีปูม้านะคะ ปูม้าสด แล้วก็มีกุ้งสด มีหอยนางรม แล้วก็ หอยแครงนะคะ มากินแอมก็มีเส้นขนมจีน ติ๊กเอาไปลวกใหม่นะคะ ขนมจีนสดนะคะ แล้วก็มีผักพริกหวานสองสีนะคะ แล้วก็มีแครอทถั่วฝักยาวนะคะ ก่อนที่เราจะไปแซ่บไปนัวกันนะคะ รบกวนด้วยนะคะ อุ๊ย อย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับติ๊กด้วยนะคะ และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจ แล้วเข้าไปทักทายคุยกับติ๊กกันนะคะ ไปนะคะ ไปกินไปแซ่บไปนัวกันเลยนะคะ ดูจากสีน้ำปลาร้านะคะ อืม วันนี้ติ๊กเอาสตอแบบมาแอมด้วยนะคะ น้ำปลาร้านะคะ คำแรกนะคะ ติ๊กขอจัดหอยแครงก่อนนะคะ ติ๊กไม่ขออนุญาตใช้มือนะ จ้วงน้ำปลาร้าไปเลยนะคะ อืม อือหือ เผ็ดจริงนะคะ เผ็ดมาก คำแรกก็เผ็ดเลยนะคะ โห วันนี้ติ๊กอยากกินปูม้ามากเลยนะ ก็เลยแบบ จัดคำใหญ่ๆเลยนะคะ
อร่อยไหม
เนื้อหวานมาก ซดน้ำกับสตอนะคะ อืม สุดยอดนะคะ มาหอยนางรมนะคะ หอยนางรมของเราสดหวานนะคะ อืม ใส่หัวหอม ใส่ตะตอนะคะไปคำใหญ่ๆคำนี้มอบให้กับทุกคนนะคะ อืม หวานจุ้ยๆ อืม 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 กุ้งสดๆตัวใหญ่มากเลยนะคะ อืม อืม เต็มคำเลยนะคะ อืม สตอนะคะ อืม ขาดไม่ได้นะคะเป๊ปซี่เย็นๆนะคะ วันนี้ติ๊กไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ มาแซ่บๆนัวๆกับติ๊กนะคะ หอยแครงนะคะ แถวบ้านติ๊กของทะเลไม่ค่อยใหญ่นะคะ อืม อันนี้ มันปูนะคะ โอ้ แต่ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่า สดนะคะ หวานนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ แล้วเราก็มาดูดเลยนะคะ อืม ณ เวลานี้ตากล้องก็จะหลับเหมือนเดิม
วันนี้หลับไม่ได้งานเยอะ ต้องเอาพาให้ลูกค้าดูด้วย
อืม อืม หวานนะคะ โอ้แก้เผ็ดด้วยขนมจีนนะคะ วันนี้เผ็ดมากเลยนะคะ อันนี้มะม่วงนะคะ อืม เปรี้ยว อืม หอยแครงติ๊กชอบกินสุกๆนะคะ ติ๊กจะไม่กินดิบเนาะ หอยนางรม ยั่วๆอ่ะ เน้นๆคำใหญ่ๆ แต่น้ำปลาร้าใส่เต็มๆคำนะคะ ใส่ขนมจีนด้วย อืม มาค่ะ คำใหญ่ๆยั่วๆให้กับทุกคนเลยนะคะ อืม อืม แซ่บเวอร์นะคะ อืม อืมราดน้ำปลาร้านะคะ คำใหญ่มาก เนื้อแน่นมากเลยนะคะ ตะกล้องจะสักคำไหม
หืม ยังไว้ก่อน
ขอน้องยังไหม
เดี๋ยวต้องออกกำลังกาย
ข้ออ้างของตะกล้องนะคะ กลัวเผ็ด อืม สตอใส่สองเม็ดเลยนะคะ ขนมจีน อืม จัดไปเลยนะคะ คำใหญ่ๆ อืม วันนี้ไม่พูดมากเลยนะคะ แซ่บมากเลยไม่อยากพูดเลยนะคะ อืม อืม สตอ พริกหวานนะคะ อืม อืม หนูจะบินละ เนื้อปูม้า อือหือดูเนื้อสิ ปูดมาก ราดน้ำน้ำยำนะคะ ทางตรงเลยนะคะ อืม ยำนี่ติ๊กว่า ใส่ปลาร้านี่อร่อยกว่าไม่ไม่ใส่นะคะ อืม น้ำ อืมดูพริก พริกไม่ไหวเผ็ด ดูนะคะไข่เป็นสีส้มเลย อันนี้เป็นไข่ของตัวเมียนะคะ ใส่สตอด้วยนะคะ หัวหอมมะม่วงนะคะ แล้วก็ซอสเข้าไปเลยนะคะ อืม อืม
รู้สึกไงรสชาติไข่เป็นไง
ยังฟินอ่ะ
มันเป็นยังไง มันมันเหรอ
มันหอมหอมเนื้อปู อืม กุ้งนะคะตัวใหญ่มาก อืม อืม โอ๊ย เผ็ด ขนมจีนแก้เผ็ดนะคะ เผ็ดมาก พริกใส่ไปตั้งสี่สิบกว่าเม็ดนะคะพริก
สี่สิบเลย โอ้
แล้วพริกที่ติ๊กซื้อมาเป็นพริกเผ็ดๆทั้งนั้นเลย
สิบเม็ดก็เผ็ดแล้วเนาะ นี่สี่สิบเลยนะ
มันไม่แซ่บ
แรง เถื่อน
เผ็ดมาก หอยนางรมแอบเลยนิดนึงนะคะ พริกนี่แบบแน่นจริง ขอเคี่ยวพริกนะ แค่น้ำแค่น้ำยำติ๊กก็แบบสุดขั้วแล้วอะใส่เส้นด้วยนะ โห ถ้าใส่เส้นนี่สุดยอดของความนัวเลย อืม
อืมเออรู
อร่อย
ปูกี่ตัวเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้ปูกี่ตัว
ปูจะใส่สามตัวเอง
สามอะตัวใหญ่ใช่ไหม
ค่อนข้างใหญ่อยู่ แต่ใหญ่ไม่มากกลางๆ
ถือว่าใหญ่เนาะพอได้อยู่
ไม่ไหวขออนุญาตเคี่ยวพริกออกนะอืมเผ็ดจริง สตอราดลงไป น้ำยำ หัวหอม แล้วก็ขนมจีนนะคะ ใส่ไปคำแน่นๆ แล้วก็ราดด้วยน้ำยำ น้ำยำ ไปนะคะ คำนี้ จ้วงแซ่บๆกันเลยนะคะ จะเข้าปากไงอะอืมฟินมาก เผ็ดจริงๆแต่กล้องเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ไปเลยนะคะ อืม อืม หอยนางรมนี่เขาแตกหวานแตกในปากเลยนะคะ อืม คำใหญ่ๆ ทุกคำต้องจัดคำใหญ่ ที่ขออนุญาตนะ แกะหอยแครงใส่ลงไปหนึ่งตัว สองตัว สาม ตัวนะคะ ช้อนจะไม่ไหวแล้วนะคะ กุ้งสด แน่นๆเลยนะคะ จัดคำใหญ่ๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใส่ขนมจีนไปอีก จัดไป ขนมจีนยาวมาก เดี๋ยวจะเข้าปากนะ มานะคะ
สูงสูง
ใครอยากแซ่บอยากนัว มาจากคำนี้กับติ๊กเลยนะคะ
ใหญ่ยิ่งเห็นเลย
เอาแล้วนะ
เออ
หนึ่ง สอง สาม อือหือ อืม
ใหญ่จริง
ตามไปต่อนะคะ อืม สุดแน่นนะคะ อืม อืม สดชื่นมากเลยนะคะ เป๊ปซี่ ดื่มที่ไหนก็สดชื่นยามนั้นนะคะ แอบมีการเลอนิดนึงนะคะ อืม แก้เผ็ดด้วยขนมจีนนะคะ อืม เผ็ดจริงจังมาก ติ๊กขอจัดด้วยปูน ชิ้นนี้นะ ติ๊กจะบีบเนื้อปูให้ดู ความสุขความแน่น โอ้โห
เนื้อเยอะเลย
อยากจะร้องไห้ ไม่ใช่ร้องไห้นะ เผ็ด อืม อีกชิ้นหนึ่งก็ได้ <laughs> ติดใจ อืม นี่นะคะ จัดไปเลยนะคะ อืม อืม วันนี้ติ๊กก็พาพี่ๆเพื่อนๆมา แซ่บมานัวแล้วเนาะ ก่อนลากันไปก็ ขอ ชิมผลไม้แก้เผ็ดนิดนึงนะคะ ตบท้ายด้วยลำไยลูกยั่วๆนะคะ นี่นะคะยำไยยั่วๆยำไยยำไย ลำไยนะคะ
ยำไร ฮะ
ไป อืมหืม นี่นะคะ หวานแน่นๆนะคะ อืม อืม ชอบมากนะคะลำไย อืม อืม แล้วก็จะมีองุ่นนะคะ ยั่วๆ แก้เผ็ดกันไปนะคะ อืม
เช้ากินแบบนี้นะกินก้านไปด้วยนะ
ฟินนะคะกินก้านเข้าไป
กินก้านไปด้วยเช้าที่อะ
อืม หวานกรอบ กินแบบนี้เหมือนได้อารมณ์ฟินเอาไปกินในสวนนะคะ อืม เผ็ดมาก โอ้ย น้ำหูน้ำตาก็มา ยังไงวันนี้ติ๊กขอตัวลาพี่เพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงยังไงอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะและอย่าลืมไปกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับติ๊กด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ เข้าไปกดแฟนเพจติ๊กชวนชิมด้วยนะคะ จะได้เข้ามาคุยทักทายกันนะคะ ยังไงวันนี้ติ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของติ๊กนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ